สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแพนเค้ก
ลิ ระวังนะระวังแต่
พี่มี่
จิมมี่จิมมี่จิมมี่จะไปจ้าจิมมี่เร็วเร็วเร็วจิมมี่จิม
ไปเลยไปเลย
โอ้
มีปอกไข่ใส่ไปนิดนึง
ไม่ใช่ครับเละเลยนะ จะใส่นม แล้วผมก็เทนมไหม นม อี อี จะเป็นนมย้อย
พี่ลินคนเลย แต่เราเราจะใส่แป้งเค้กลงไปนะคะ
โอเค โอเค ลิน เอาผมคนให้
ใส่เค้กลงไป
โอ้ยโอ้ย
ใส่แป้งลงไปนะคะ
ไปเลย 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 เราผมคนให้จะได้เร็วๆเลย เร็ว เอาหมดเลย เอ๊ะ ต้อง
สัปดาห์คนสุดท้ายสุดเลย เดี๋ยวพี่ขอคนก่อน
อยู่แล้ว
แป้งลงไป
อุ้ย
<laughs>
แป้ง
เข้ากันนะคะ
อย่า
คนเลยจ้าคนเลย ให้เปลี่ยนเปลี่ยนให้พี่แคร์คนด้วยน้องเชอรีนเปลี่ยนกัน
เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
นี่ใช่ตรงขอบขอบก็มีลูกที่คนคนลงไป
ที่ตะตะตะ ที่ตะตะตี
เหยียบตาคนด้วยสิตาคน
อุ้ย ลิ้นห้ามอยู่ใกล้
กลัว
จะน้ำมันกระเด็น
ไม่เคยทำอาหาร
ไม่เคยแบบว่านะ เฮ้ยไปดูแล้วไปดูไปดู
เฮ้ยรอก่อนนะ
เราจะปั้นจนแพนเค้กสุกแบบนี้นะคะ
เอาไปเนี่ย
หอมไหมคะ แพนเค้กเสร็จแล้วนะคะ พวกเราขอไป ตีตัวกินก่อนนะคะ บ๊ายบาย
จบไป